สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเช็คพลังงาน Energy นะสายสัญญาณจากดวงดาวจากคนของคุณที่ส่งพลังงานมาถึงคุณ ความรู้สึกภายในใจของเขาที่ส่งมาถึงคุณวันนี้นะคะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยสำหรับคนติดตามช่อง Channel ของหมอแจนนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ความรู้สึกภายในใจของคนของคุณที่ส่งมาถึงคุณวันนี้ ความรู้สึกภายในใจของเขาเขาอยากบอกอะไรถึงคุณ พลังงานแรนดอมนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ส่วนท่านใดที่อยากได้คำตอบเป็นของคุณเองอ่านกฎกติกาใต้คอมเมนต์เดี๋ยวหมอแจนจะปักหมุดไว้นะคะมีราคาและรายละเอียดบอกกฎกติกา โอนยอดแล้วก็เราจะแจ้งคิวให้นะคะ มาค่ะ ขอดูพลังงานที่เชื่อมโยงนะคะวันนี้สิ่งที่เขาอยากบอกคุณ The Hierophant นะคะ แล้วก็ Queen of Wands พลังงานความรักความ เขาบอกว่าเขายังมีความมั่นคงนะคะความมั่นคงความรักที่ดีงามต่อคุณนะคะคุณยังเป็นคนที่ดีในใจเขานะคะ เขายังมีความมั่นคงที่มีความรักต่อคุณอะนะคะแน่นอน พลังงานที่ตกออกมา Empress นะเขาอยากจะ action พูดคุย ถ้าไม่ติดงานของเขาหรือไม่ติดตัวตนของเขาสถานภาพของเขานะคะเขาอยากจะบอกว่าคุณ นะคะงานทำให้คุณและเขาได้เจอกันมันเป็นพรหมลิขิตที่ทำให้เขาได้เจอกับคุณ นะคะ แนวโน้มในอนาคตความรักความสัมพันธ์คนคนนี้คนของคุณนะ <laughs> มีคุณอยู่ในนั้นมีคุณอยู่ในอนาคตของเขา คุณอยู่ในอนาคต นะของเขาณสถานการณ์ตอนนี้ถึงแม้ว่านะเขาจะโสดอยู่คนเดียวคุณจะโสดอยู่คนเดียวนะคะเขา ก็เชื่อมั่นว่านะคะ ถึงเขาไม่แสดงออกซึ่งความรู้สึกหรือคุณไม่แสดงออกซึ่งความรู้สึกเวลาห่างไกลเนี่ยนะคะเขาก็ยังคิดถึงเขาก็ยังรักคุณนะคะมันเป็นความรักที่ท่วมท้นหัวใจมีพลังงานวันนี้ชาวราศีพฤษภ คนที่เกิดเดือนพฤษภาคมราศีมีนลัคนามีนราศีพฤษภและราศีมีนเป็นแบบราศีหรือลัคนาก็ได้ ส่วนใครที่เข้ามาใหม่ไม่รู้ว่าราศีหรือลัคนาก็เข้าไปดู นะใต้คอมเมนต์หรือใต้ description box ที่หมอแจนปักหมุดไว้มันจะมีรายละเอียดว่าราศีหรือลัคนา ไพ่สองใบที่ตกออกมานะคะ เขาบอกว่าเขายังมีความมั่นคงแหละเขายังรักเดียวใจเดียวความรู้สึกที่มีมาต่อคุณ นะคะ วันๆเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาไม่เปิดใจให้ใครนะคะเขาเป็นคนเปิดใจยากและเมื่อเขาเจอคุณเขาอยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นะคะ อ่ะมาดูต่อสิความในใจคนของคุณที่ส่งมาถึงคุณวันนี้ จริงๆเขาอยากจะแสดงออกซึ่งความรู้สึกที่โรแมนติกให้คุณแหละนะคะ การดูแล take care เอาใจใส่นะเขาอยากบอกว่ารักนะคะเนี่ยอยากบอกว่ารักคุณเลือกคุณแล้วคุณเป็น The Empress เป็นคนที่หนึ่งในใจเขา Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาทำให้คุณและเขาได้เจอกันจริงๆเขาเป็นคนที่ไม่ได้สนใจที่จะมีความรักแล้วทำงานหาเงิน ปิดใจไม่เปิดใจคบใครเมื่อเจอคุณมันเหมือนพรหมลิขิตทำให้เขาปิ๊งรักกระทันหันเขาก็เลยอยากมีความรักความสัมพันธ์วันนี้เขาคิดว่าโชคชะตาเมื่อไรจะ ทำให้คุณและเขาได้เข้าใจกันเมื่อไรจะหลุดพ้นซึ่ง วิบากกรรมอะไรต่างๆก็ตามแต่ซึ่งอาจจะเป็นอุปสรรคในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เช่นอยู่ห่างไกลกันไม่เข้าใจกันนะ พลังงานที่ตกออกมาว้าวมันเป็น energy ที่ดีมากๆเลยเขาบอกว่าในอนาคต นะเขาคิดถึงความมั่นคงเขาจะเป็นคนคนนั้นให้คุณแน่นอนนะคะเขาจะเป็นคนที่สร้างฐานะสร้างตัวสร้างตน เป็นปึกแผ่นมีความรักที่ดีที่มั่นคงและ เขาอยากให้คุณเลือกเขาด้วย อย่ารักการอยู่คนเดียวได้ไหมอย่ารักความโสดอย่าหวงแหนความโสดและ นะอย่าทำตัวเหมือนว่าไม่ได้สนใจเขาไม่ได้สนใจความรักแล้วเขาอยากให้คุณเลือกเขาได้ไหม ในอนาคตนะคะในอนาคตไกลๆ เขาบอกว่าเขากำลังรู้สึกสับสนในบางครั้งเมื่อก่อนคุณ แสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกตอนนี้เขารู้สึกลังเลสับสนกลัวคุณจะไม่สู้นะในความสัมพันธ์นี้ซึ่งคุณก็น่าจะเข้าใจว่า บางครั้งสิ่งที่เขาไม่แสดงออกซึ่งความรักการดูแล take care เอาใจใส่ทำเป็นเหมือนคลุมเครือไม่ให้ความชัดเจนหรืออะไรก็ตามแต่เดี๋ยวหมอขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะ เพราะว่าสถานการณ์งานของเขาที่เป็นตัว บังคับควบคุม control เขาก็อึดอัดเหมือนกันแหละที่เขาอะไม่สามารถ นะแสดงออกซึ่งความรู้สึกซึ่งเขามี passion ต่อคุณมากๆเลย มีความรักมีความเสน่หาต่อคุณนะ คะจริงๆคนคนนี้แหละนะ อยากมีอารมณ์ที่โรแมนติกต่อคุณเห็นไหมคะ Knight of Cups นะคะ Judgment เนี่ยนะ เขาบอกว่าอย่างไรเขาก็นะคะคุณก็ยังเป็นคนที่เขามี passion ด้วยสูงที่สุดและเป็นคนที่เขารอคอยนะคะโชคชะตาเนี่ยนำพาให้คุณและเขาได้เจอกัน นะคะ แน่นอนเลยเขาเชื่อเช่นนั้นมีพลังงานราศีมีนราศีเมษราศีพฤษภนะ คนคนนี้เป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆนะคะ และโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินแล้วก็เรื่องความสำเร็จ เขาบอกว่า เขาอยากแสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกอะ ตอนนี้แสดงออกไม่ได้นะคะ ไม่รู้จะทำอย่างไรขอพูดความในใจของเขาให้เพื่อนๆนะคะคนของคุณวันนี้ที่แสดงออกความรู้สึกไม่ได้เขาอยากบอกว่าอย่างไรไพ่ที่ตกออกมาอีกหนึ่งใบ9ถ้วยนะ คุณเป็นความรักคุณไม่ใช่ตัวเลือกคุณไม่ใช่ทางเลือกนะเขาเลือกคุณเขารักคุณมั่นคงคนเดียวคุณไม่ใช่ตัวเลือกและไม่ใช่ทางเลือกและเขายังกอดเก็บคุณไว้ มีพลังงานที่เขารู้สึกหึงหวงคุณด้วยนะคะเขาอาจจะบอกว่าไม่ต้องหึง ไม่ต้องหึงเขาหรือเขาไม่ ได้ใช้คุณเป็นตัวเลือกและทางเลือกและเขาก็รู้สึกหึงหวงคุณด้วยคุณเป็นคนนั้นที่เขาจะเลือกนะคะ10เหรียญคนที่มีความเขาเป็นคนที่มีความมั่นคง นะคะต่อคุณเขาบอกว่าเขารักเดียวใจเดียว นะ4เหรียญกับ The Hierophant เนี่ยนะคะมันเป็นพลังงานเขาบอกว่าให้เชื่อมั่นได้เลยว่าเขาอะนะคะซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียวเขาไม่ได้มีใครหลายคนถึงแม้เขาจะติดต่อสื่อสาร ใครจะเข้ามาติดต่อสื่อสารผ่านงานหรืออะไรก็ตามแต่เขาไม่ได้เจ้าชู้นะคะไม่ต้องหึงหวงหรือ เป็น energy อะไรก็ตามแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดหรืออะไรเนี่ยนะคะเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์ไว้ใจได้นะ มีอะไรอีกที่เขาอยากจะบอก เขาบอกว่าเขาอยากให้วันเวลานี้ผ่านไปเร็วๆเหลือเกินนะ ถ้าเกิดว่าเขาอยากมาหาคุณนะคะเขาอยากให้ถึงเวลานั้นจริงๆเวลานั้นเร็วๆหรือเวลาในสถานการณ์อนาคตเช่น ภารกิจการงานของเขาจบสิ้นนะคะในความเป็นตัวตนของเขาเอง อยากให้สถานการณ์เนี่ยความรักความสัมพันธ์คุณและเขาเนี่ยมันไปข้างหน้าด้วยความเข้าใจ นะเขาบอกว่าตอนนี้ มีเขากำลังคิดและรู้สึกนะคะถึงคุณนะอย่าเพิ่งเข้าใจเขาผิดหรืออย่าเพิ่งเกรี้ยวกราดดุดันในความนิ่งเฉยนะในความรักความสัมพันธ์นี้เขามองถึงอนาคตที่มีคุณอยู่ด้วย คุณอย่าเพิ่งคิดหรือตัดสินใจ สองถ้วยนะคะ เขาคิดว่าคุณเป็นเนื้อคู่นะถึงแม้ตอนนี้ เขายังไม่มีความมั่นคงทางการงานการเงินหรือเขายังไม่ได้ action อะไรเขารอพร้อมที่จะมอบความรักความรู้สึกให้คุณในอนาคตนะ ตอนนี้เขาก็อึดอัดในสถานการณ์แบบนี้เหมือนกันแหละว่าแบบ ทำงานและไม่สามารถแสดงออกซึ่งความรู้สึกหรืออารมณ์ความรัก feeling นะคะที่เขาอะมีต่อคุณอย่างท่วมท้นนะมีอารมณ์ passion มีอารมณ์เสน่หา นะในความรู้สึกอะแต่เขาแสดงออกไม่ได้ ไพ่อยากบอกอะไรอีกนะคะ เขาจะพยายามในความรักความสัมพันธ์นี้และไม่อยากให้คุณปิดกั้นหรือปิดโอกาส ถึงแม้ใครจะ ติดต่อสื่อสารผ่านงานกับเขาเยอะเขาก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาหาเขานะ เขาอะไม่ได้สนใจใครง่ายๆเขายังมั่นคง ในหัวใจความรักเขายังมีแต่คุณอยู่นะเพื่อนๆที่รักของหมอแจน มาดูซิ Devil นะคะ The Fool เขาบอกว่าไม่ต้องคิดหรือรู้สึกว่าวิตกกังวลหรือหึงหวงหรืออะไรก็ตามแต่ นะคะเขาบอกว่าให้ปล่อย นะคะความรู้สึกเป็นอิสระนะคะเขาไม่เป็นคนนั้นหรอกนะคะ The Fool Energy ของไพ่ก็ได้หรือจักรวาลก็ได้บอกว่าให้คุณรู้สึกแบบว่าอย่ารู้สึกว่าติดกับความรู้สึกนี้รู้สึกทุกข์เศร้าเสียใจหรือมันไม่เป็นไปอย่างใจให้ปล่อย Energy เป็นแบบ The Fool อ่ะให้เราผ่อนคลายความสัมพันธ์แบบผ่อนคลายสบายๆ บางครั้งเขาก็รู้สึกวิตกกังวลถึงคุณด้วยอะไรหลายอย่างที่เขาอยากจะทำนะคะการแสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกก็ได้การไม่เข้าใจกันมันมีเรื่องหึงหวงหรือเข้าใจผิดหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ เขาบอกว่าไม่อยากให้คุณหันหลังให้เขาณสถานการณ์นี้เขากำลังรอคอย สิ่งต่างๆที่มองไว้ภาพที่มองไว้ในอนาคตนะคะมันยังชัดเจนเป็นคุณอยู่10เหรียญความมั่นคง Empress ก็คือคุณยังเป็นที่1 Knight of Cup นะ ยังเป็นคุณอยู่เหมือนเดิมนะคะตอนนี้เขาบอกว่าณสถานการณ์นี้เขารู้สึกนะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ยนะเขาแบกคุณไว้ตลอดเลยในความรู้สึกไม่ว่าเขาจะทำงานหรืออะไรก็ตามแต่ก็คิดแต่วนเวียนถึงคุณคิดเรื่องหาเงิน ทำงานหาเงินเมื่อไรจะรวยสักทีทำงานหนักๆเพื่อจะได้มีเงินเยอะๆและอยากให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันประคับประคองไปได้ไม่อยากรู้สึกเหมือนว่าต้องให้คุณหนักเหนื่อยอ่ะไม่อยากให้คุณรู้สึกแบบ เหมือนความสัมพันธ์นี้รู้สึกเหนื่อยรู้สึกว่าพยายามดันความสัมพันธ์ไปหรือประคับประคองความสัมพันธ์มันไปไม่ได้สักทีนะคะมันมีปัจจัยอะไรหลายอย่างเขาบอกว่าการปรับสมดุล การให้และได้รับที่เท่าเทียมกันความเปลี่ยนแปลงนะคะมันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะเมื่อคุณได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งหรือเมื่อเขา ได้เดินทางมาหาคุณหรือเมื่อคุณได้เดินทางมาหาเขาอะไรก็ตามแต่นะ ความรักความห่วงใยความเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้ก็กำลังจะเกิดขึ้น นะคะ การได้กลับมาพบเจอกันอีก อ่ะมาดูซิ2ใบที่ตกออกมา พลังงาน The Tower นะคะมันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงปุ๊บปั๊บแบบกระทันหัน นะคะ Six of Wands นะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นำไปสู่ซึ่งชัยชนะแสดงว่าคนคนนี้จะ action ใช่ไหมอ่ะ คนของคุณถ้ากลับมาเจอหน้ากันอีกครั้งเขาจะ action ใช่ไหม The Tower ขอขยาย The Tower หน่อยสิ มีพลังงานราศีธนูเพิ่มขึ้นมานะคะ ราศีมังกรราศีธนูเพิ่มเข้ามา แสดงว่าเขาน่าจะจบเรื่องงานก่อนน่ะถึงจะ action ความสัมพันธ์ได้ใช่ไหมมาดูซิ ขอขยาย The Tower หน่อย การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นฉับพลันกระทันหันเด็กเหรียญ เขาบอกว่าไม่ต้องเครียดเลยไม่ตกกังวล เรื่องเครียดเรื่องเศร้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะจบสิ้นไป นะคะการเริ่มต้นใหม่จะมีการพูด เอาง่ายๆแหละในความสัมพันธ์นี้มันจะโฟลว์ไปอย่าเครียดหรือวิตกกังวล จัสติสคุณจะได้รับความชัดเจน จะได้รับคำตอบที่ชัดเจนอะแสดงว่าคนคนนี้จะ action คำพูดหรือการกระทำอะไรก็ตามแต่แสดงว่าคุณเป็นคนที่ชนะใจเขาแล้ว เขายังมีความมั่นคงในความรักครั้งนี้ไม่ว่าสถานการณ์ใดจะเกิดขึ้นก็ตามแต่ นะคะแม้ถึงว่าคุณอยู่ไกลเขาเขาอยู่ไกลคุณหรือเขาจะมีคนติดต่อ จากงานเข้าหาเขาเยอะหรืออะไรก็ตามแต่สถานการณ์ที่เขายังไม่สามารถจริงจังชัดเจนหรืออะไรก็ได้นะในความสัมพันธ์นี้คุณจะทราบแหละว่าคนของคุณอยู่ในสถานการณ์ใดสถานการณ์ไหนความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นนะคะความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้คนคนนี้จะ ไม่นิ่งเฉยแล้วนะเขาบอกว่าคุณไม่ต้องเครียดหรือวิตกกังวลนะคะเขาก็เครียดแล้วก็วิตกกังวลคิดว่าคุณจะจบในความรักในความสัมพันธ์ด้วยคิดวิตกกังวลหรือเขาเรียกว่าอะไรอะกลัวคุณไม่ไปต่อกลัวคุณจบในความรักในความสัมพันธ์คนคนนี้จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะในท้ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์เนี้ย มัน หมายถึงว่างานของเขาต้องจบสิ้นจะจบสิ้นสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างก่อน นะพอจบสถานการณ์นี้แล้วเขาจะไม่กลัวแล้วว่าใครจะตัดสินเขายังไง ไม่กลัวใครจะมองมาที่ตัวเขาไม่กลัวใครที่จะมองนินทาคุณหรือก็สิบอะไรคุณ ความรักความสัมพันธ์นี้ในระยะยาวหรือในระยะไกลเนี่ยนะคะคุณจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคไปได้และคนคนนี้ก็จะให้การให้และได้รับที่เท่าเทียมกันความชัดเจนในใจหรือการตัดสินใจนะคะจะเกิดขึ้น ความรักครั้งนี้มันจะได้รับการประสบความสำเร็จหรือสมหวังนะในอนาคตไกลๆนะคะต้องเป็นพลังงานประมาณนี้นะสิ่งที่เขาคิดไว้หรือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณมีพลังงานราศีพิจิกราศี ตุลเพิ่มเข้ามานะคะ น่าจะประมาณนี้ทรายข้อความหรือสัญญาณพลังงานคนของคุณที่ส่งมาถึงคุณวันนี้นะคะแต่อย่าลืมนะคะว่าทั้งหมดทั้งมวลหมอแจนอ่านพลังงานซึ่งอาจจะตรงกับคุณก็ได้หรืออาจจะไม่ตรง ไม่สามารถตรงได้ทุกคนนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วย นะคะใครอยากจะดูดวงส่วนตัวที่จะได้ความแม่นยำเป็นคำตอบของคุณเอง หมอแจนจะปักหมุดให้นะรายละเอียดกฎกติการบกวนอ่านให้ครบถ้วนก่อนว่า ราคาเท่าไรเราสามารถจ่ายได้ไหมกฎกติกาและ add ไลน์พร้อมโอนนะคะโอนยอดแล้วเราจะนัดเวลาให้นะคะ เอาละค่ะวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ ขอให้มีความสุขนะคะและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพราะว่าเวลาที่หมอแจนรันคลิปใหม่เราจะได้มาติดตามนะ energy พลังงานว่าพรุ่งนี้นะคะเขา นะหรือสายสัญญาณอะไรของจักรวาลอยากจะบอกกับคุณ ตอนนี้เขาบอกว่าให้คุณปรับสมดุลหรือไม่ต้องเครียดหรือวิตกกังวลให้สถานการณ์มันโฟล์ไปอ่ะ เขาบอกว่าสิ่งต่างๆจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีแสดงว่าความรักความสัมพันธ์คุณกับคนนี้จะค่อยๆนะคะ จะค่อยๆพัฒนาไป อุปสรรคและปัญหามันก็จะค่อยๆหมดไปด้วยวันเวลาด้วยตัวของมันเองนะคะจะมีความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น น่าจะประมาณนี้นะคะ เอาราคานะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ